สวัสดีครับมาถึงเรื่องของความรักกันบ้างนะครับคลิปนี้ผมจะพยากรณ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ใครนะครับที่กำลังโสดอยู่นะฮะแล้วก็จะสละโสดในปี 2568 นี้นะครับโดยที่คุณเลือกไพ่นะครับทั้งหมด 6 กองนะครับเลือกด้วยตัวคุณเองนะครับเดี๋ยวเรื่องของการดูราศีนะครับหรืออะไรก็ตามเดี๋ยวจะตามมาที่หลังนะครับอันนี้เราลองมาเสี่ยงเลือกไพ่กันก่อนนะครับกองที่1นะครับกองที่2นะครับ3 4 5 6นะครับทำสมาธิดีๆนะครับตั้งจิตตั้งใจนะครับอธิษฐานนะครับกับสิ่งที่คุณนับถือนะครับว่าคุณอยากจะสละโสดเนี่ยปีนี้คุณจะสละโสดไหมนะครับด้วยการเลือกไพ่แค่1กองที่คุณชอบนะครับ พอมีสมาธิแล้วเลือกเสร็จแล้วนะครับผมจะเริ่มเลยนะครับ เริ่มจากกองที่1ครับ ไพ่แรกขึ้นมาเป็นไพ่สี่ดาบนะครับ ดูโหดร้ายน่ากลัวจริงๆ <laughs> นะครับไพ่สี่ดาบนี้บอกว่า อาจจะโสดมานานแล้วนะแล้วที่สำคัญคือมันยังมีอดีตอะไรบางอย่างที่ยัง ไม่สามารถจะก้าวผ่านไปได้นะครับ ยังมีความเจ็บช้ำหรือมีความลืมอะไรบางอย่างไม่ได้อยู่นะครับเหมือน move on ไม่ได้ว่างั้นเถอะนะแต่ว่า ตอน ในขณะเนี้ยนะครับตัวคุณเนี่ยเหมือนประมาณว่าจะต้องเปลี่ยนโฟกัสจุดละ ไปอินกับเรื่องหน้าที่การงานนะครับไปสนใจในเรื่องอื่นๆหรือมีเหตุอื่นเนี่ยที่คุณกำลังแบกรับไว้อยู่ในชีวิตเนี่ย มันมากมายจนกระทั่งคุณอาจจะไม่มีเวลาที่จะคิดหรือพอจะคิดขึ้นมาอยากจะมีแฟนขึ้นมามันก็เหมือนประมาณว่าโอ้ถ้ามีเราก็คงจะดูแลเขาได้ไม่ดีมั้งหรือถ้ามีก็อาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีใครในตอนนี้เพราะว่าปัญหาอุปสรรคที่เราจะต้อง รับไว้เนี่ยนะครับในชีวิตประจำวันณตอนนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่บ้านเรื่องตัวเองเรื่องคนรอบข้างเรื่องใดๆก็ตามนะครับ แต่ใบสรุปครับ ใบสรุปเป็นไพ่พระฤาษีนะครับจริงๆไพ่พระฤาษีเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นไพ่ของคนโสดนะหรือเป็นคนที่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าใครที่ได้ไพ่พระฤาษีบางทีก็ได้คนที่เหมือนได้แฟนที่อายุมากกว่า นะครับหรือบางทีคุณอาจจะได้แฟนที่เด็กกว่าแต่มีความเป็นผู้ใหญ่ก็ได้นะครับอีกประเภทหนึ่งคือคุณจะได้แฟนเป็นคนที่มีความรู้นะครับชอบเกี่ยวกับเรื่องของสายมูการปฏิบัติธรรมนะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องของไสยศาสตร์อะไรต่างๆนานาไม่ใช่สายทางด้านมืดนะ <laughs> อาจจะหมายถึงการไปชอบไปไหว้พระทำบุญทำสมาธิอะไรพวกนั้นก็ได้นะครับผมอันนี้ก็ถือว่า ใช้คำว่าประมาณ 60 กับ 40 แล้วกันนะที่จะมีแฟนนะครับผมเพราะว่าดูจากสภาพแล้วเนี่ยตัวไพ่ยังไม่ได้เอื้ออำนวยว่าคุณกำลังจะมีแฟนจริงๆนะครับแต่บอกว่าสภาวะเนี่ยเหมือนกำลังต้อง move on ไม่ได้หนึ่งละยังต้องไปโฟกัสกับเรื่องของปัญหาหลายๆอย่างที่เข้ามานะครับอีกอย่างหนึ่งบางทีก็อยากบางทีก็อยากมีบางทีก็ไม่อยากมีมันมีโลกส่วนตัวสูงนะครับในตัวของคุณเองนะยังไงก็ตามนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา มาดูกันต่อไปว่า ราศีของคุณเนี่ยจะมีหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปให้นะครับเป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกกองที่1ด้วยนะครับมาต่อกันสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ราชินีพระจันทร์ขึ้นมานะครับ โอ้โห Devil แล้วก็เก้าไม้เท้า เซตนี้นะครับ บอกเลยว่า ถ้าจะมีเนี่ยนะต้องเคลียร์ ปัญหาเก่าๆก่อนนะครับต้องเคลียร์อะไรบางอย่างที่มัน ค้างๆคาๆก่อนนะครับ ที่สำคัญแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าคุณเคลียร์แล้วก็ตามนะเอาขอพูดในกรณีที่คุณยังไม่เคลียร์ก่อน มันเหมือนว่ามันยังมีพันธะอยู่กับคนที่มีเจ้าของแล้วหรือแฟนเรายังไปไปมากับเราอยู่แฟนเก่ายังมีการติดต่อกับเราอยู่อาจจะนานๆทีหรืออาจจะยังไงก็ตามนะครับแต่ว่ามันมีไพ่ตัว Devil ขึ้นมาเนี่ยบอกว่า บางท่านนะครับอันนี้ขอใช้คำว่าบางท่านนะบางท่านก็อาจจะยังเลิกไปแล้วแต่อาจจะยังมีความสัมพันธ์หรือมีอะไรบางอย่างที่มันยังมีอยู่ นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าพอคุณจะเริ่มต้นใหม่หรือคุณที่จะมีคนใหม่เข้ามาเขาอาจจะไม่กล้าที่จะเข้ามาเขาอาจจะยังคิดว่าคุณยังมีความสัมพันธ์กับคนเก่าอยู่หรือคุณยังมีพันธะอะไรบางอย่างกับคนเก่าอยู่ก็เลยไม่กล้าที่จะเข้ามานะครับแต่ถ้าสมมติว่ามีการเคลียร์แล้วนะนั่นหมายถึงคนที่อีกท่านหนึ่งนะที่เปิดไพ่ใบนี้3ใบนี้ได้แล้วแบบไม่มีการค้างคากับใครทั้งสิ้นเนี่ยจะบอกว่าคุณต้องระวังนะเพราะคนที่จะเข้ามามีไหมมีนะแต่เป็นคนที่มีเจ้าของแล้วนะครับเป็นคนที่มีคู่แล้วแล้วเขาก็จะเข้ามาเหมือนหลอกให้คุณรักนะหลอกให้คุณหลงแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็กลายเป็นว่าพอเราหลวมตัวเข้าไปแล้วนะ ปล่อยใจไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่กล้าที่จะใช้คำว่าไงดีมันไม่ใช่ไม่กล้าหรอกมันเหมือนพอจะไปก็ไปไม่ได้จะอยู่ก็อึดอัดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยพยายามรีบปลีกตัวออกมานะแล้วเรามาเริ่มต้นใหม่ดีกว่านะครับอย่าอยู่กับอะไรที่เป็นแบบนี้เพราะว่า สถานการณ์แบบนี้ ยังไงก็ไม่มีใครที่มีความสุขที่แท้จริงนะมันจะมีแต่คนมันจะ มีคนเห็นแก่ตัวอยู่คนหนึ่งนะที่มีความสุขอยู่คนเดียวนะแล้วก็คนที่จะต้องทุกข์ก็มีอีก2คนที่จะต้องรับสภาวะแบบนี้นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ได้กองที่2ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปรอทำนายแบบราศีดูว่าจะได้หรือเปล่านะอันนี้เป็นการเลือกสุ่มไพ่นะครับ อ่ะมาดูสำหรับท่านที่เลือกกองที่3นะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ คนที่เลือกกองที่3เนี่ย นะครับมีความรู้สึกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่า เราไม่น่าจะยังไม่พร้อมหรอกที่จะต้องมีแฟนนะหรือยังมีความรู้สึกว่าก็อยากมีแหละแต่รู้สึกว่าหลายๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องการงานหรือเรื่องการเลี้ยงตัวเองหรืออะไรก็ตามมันรู้สึกว่ามันยังต้องไปโฟกัสกับเรื่องนั้นอยู่นะครับ แต่ ใบสรุปของคุณเนี่ยมันเป็นไพ่2ถ้วย นะไพ่ของคู่รัก นะครับคู่รักที่มีใจตรงกันคู่รักที่มีความคิดเหมือนกันชอบอะไรคล้ายๆกันนะครับ ชอบทานอาหารประเภทเดียวกันชอบดูหนังเหมือนกันนะครับชอบไปเที่ยวที่ประมาณอย่างนี้เหมือนกันนะครับชอบอะไรคล้ายๆกันสะสมอะไรบางอย่างคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองที่3เนี่ยปีนี้คุณสละโสดแน่นอนนะครับแล้วคนที่จะมาเป็นคู่ครองของคุณเนี่ยจะเป็นคนที่อยู่แดนไกลหรือมาจากแดนไกลนะครับอาจจะมีการติดต่อสื่อสารผ่านโลกโซเชียลก็ได้นะครับหรือจะมีการรู้จักกันผ่านเรื่องของหน้าที่การงานการติดต่อประสานงานเรื่องธุรกิจอะไรบางอย่างก็ได้นะครับแล้วก็รู้จักกันแล้วสุดท้ายก็คบกันนะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่เลือกกองที่3นะครับคุณสละโสดแน่นอนภายในปีนี้นะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเดือนไหนนะครับเพราะนี้ว่าถามว่าปี68จะสละโสดหรือเปล่านะครับผมยังไงยินดีด้วยนะครับ ต่อมา เนี่ยพอมีคนสละโสดแล้วเราก็รู้สึกดีใจกับเขาด้วยนะครับ <laughs> ต่อมากองที่ใครที่เลือกกองที่4นะครับมาดูกองที่4โอ้โหกองที่4ไพ่10ถ้วยขึ้นมาเลยนะครับโอกาสของคุณเนี่ยมาแล้วนะครับประมาณ 50% กับการคำว่าสละโสดนะครับ ไพ่8ไม้เท้า 80% แล้วครับ8เหรียญโอเคคุณสละโสดแน่นอนภายในปีนี้นะครับน่าจะเป็นช่วงต้นปีหรือกลางปีด้วยแต่ว่าอ่ะลืมบอกไปไพ่กองที่3เมื่อสักครู่นะครับน่าจะเป็นช่วงประมาณปลายปีนะที่คุณจะมีเข้ามาหรือถ้าไม่ปลายปีก็ประมาณครึ่งปีหลังนะครับเข้ามาแน่นอนนะครับต่อมานะครับกองที่4นะครับน่าจะเข้ามาตั้งแต่ช่วงต้นปีเลยนะครับมกราจนถึงประมาณเมษายนนะครับแล้วก็จะใช้ความสัมพันธ์ค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆศึกษากันไปจนถึงกระทั่งถ้าเกิดใครทำธุรกิจส่วนตัวอาจจะมีการชวนเข้ามาทำงานด้วยกันทำธุรกิจด้วยกันนะครับหรือใช้ชีวิตบางอย่างด้วยกันเลยนะครับเรียกได้ว่าพอเจอกันปุ๊บเนี่ยตกลงปรงใจกันก็ใช้ชีวิตร่วมกันได้เลยนะครับจะบอกว่าแหมมันจะเร็วขนาดนั้นเชียวเหรอยุคนี้มันยุคอะไรแล้วครับมันไม่ใช่ยุคที่ต้องมานั่งพับเพียบให้ใครมาขอไม่ใช่แล้วนะครับยุคนี้เป็นยุคที่เรียนรู้กับการใช้ชีวิตร่วมกันแล้วนะครับดูเหมือนจะมีความสุขด้วยนะแต่ไพ่ใบนี้มันมีอะไรแปลกๆซ่อนอยู่เห็นปะ ตรงเนี้ย เท่ากับว่าถ้าคุณเป็นคนโสดและคุณมีลูกติด เขาก็อาจจะเป็นคนโสดที่มีลูกติดมาเหมือนกันแล้วสุดท้ายทั้งสองครอบครัวก็สามารถอยู่ด้วยกันได้นะครับหรือถ้าเกิดคุณเป็นคนโสดแต่ไม่มีลูกติดเขาอาจจะมีลูกติดเข้ามานะครับกรณีนี้เนี่ยอาจจะต้องถามตัวคุณเองนะเพราะว่าถามใครไม่ได้แล้วว่าคุณรับได้หรือเปล่าถ้าเกิดคุณรับได้มันก็เป็นสิ่งที่โอเคทุกอย่างเขาก็จะรู้สึกว่าลูกเขานะครับตัวเขาก็จะเข้าได้กับคุณด้วยนะครับแล้วก็ดูเหมือนแบบใช้ชีวิตครอบครัวที่ดูมีความสุขกันมากๆเลยนะครับเพราะว่าไพ่ทั้ง3ใบเนี่ยบอกว่าไม่มีตัวปฏิเสธเลยมีแต่ตัวที่จะเขาเรียกว่าไปด้วยกันได้นะครับเข้ากันได้ดีนะครับทั้งตัวเขาและก็ตัวลูกเขานะครับหรืออีกประเภทหนึ่งคือลูกเขาอาจจะไม่ได้มายุ่มย่ามอะไรในชีวิตคุณก็ได้อาจจะแค่ว่าเขาเป็นคนที่มีลูกติดมานะครับแต่ว่าลูกเขาอาจจะอยู่กับอีกฝ่ายนึงนะครับแล้วตัวเขาก็มาอยู่กับคุณนะครับแต่ว่ายังไงก็ผมแนะนำว่าถ้าสมมติว่าเป็นกรณีแบบนี้จริงๆก็เปิดใจรับลูกเขาไว้นะครับเพราะว่าลูกเขาเนี่ยก็จะรู้สึกดีกับคุณด้วยนะครับ ยินดีด้วยสำหรับคนที่ได้เลือกไพ่กองที่4นะครับต่อมากองที่5 โอ้โหกองที่ 5 การปกปิดเกิดขึ้นเลยนะครับ ที่ผ่านมาคุณอาจจะโดนหลอกนะ โดน ปกปิดความลับอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักไว้นะแต่สุดท้ายมันก็เปิดเผยออกมานะครับทำให้เกิดความเจ็บช้ำน้ำใจมากนะครับแม้กระทั่งตอนนี้เนี่ยมันยังมีเรื่องที่ทำให้คุณลืมไม่ลงหรือยังทำให้คุณรู้สึกว่าไม่น่าไว้ใจคนคนนั้นเลยไม่น่าที่ต้องเจอคนแบบนี้เลยในชีวิตนะครับแต่ไม่เป็นไรนะดูใบสรุปบอกว่า โอ้ขอถอนหายใจ <laughs> ถอนหายใจแทนนะครับซึ่งใบสรุปเนี่ยถามว่าคุณสามารถมีแฟนได้ไหมคุณใบนี้มันหมายถึงการมีคนรักมีแฟนได้แต่ มันหมายถึงเรื่องของความสัมพันธ์เก่าๆในอดีตกลับมาหา ถ้าเป็นไพ่ใบนี้กลับมาหาคุณเนี่ย คุณต้องตัดสินใจดีๆนะเพราะว่าที่ผ่านมาเขาทำคุณเจ็บไว้เยอะแล้ว แต่มันก็จะมีอีกประเภทหนึ่งว่าคนที่จะกลับมาหาในอดีตเนี่ยอาจจะเป็นแค่เพื่อนเก่าหรือคนที่คุณเคยรู้จักแต่ไม่ได้เป็นแฟนอาจจะเป็นแฟนเก่าหรือคนที่เคยรู้จักที่แบบนานๆแล้วและสุดท้ายกลับมาคบกันนะครับกลับมารู้จักกันแล้วก็คบกันเป็นแฟนก็ได้เหมือนกันนะครับขอให้เป็นกรณีหลังเหอะอย่าให้เป็นกรณีเกาะอันแรกเลยที่เจอคนหลอกลวงกลับย้อนกลับมานะครับเพราะว่าการกลับมาครั้งนี้กลับมายังไงก็ตามนะครับน่าจะผมว่าคนที่มีนิสัยแบบนี้มันไม่สามารถทิ้งนิสัยเดิมได้นะครับเอาเป็นว่าผมเปิดให้อีกหนึ่งใบละกันว่าถ้าสมมติว่ามีคนเก่าเนี่ยนะที่เคยทำไม่ดีกับคุณอย่างเงี้ยเขากลับมาแล้วเนี่ยเขากลับมาแล้วเขาจะดีไหมนะครับ ไพ่สี่ไม้เท้าจริงๆสี่ไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีนะเป็นไพ่ของครอบครัวนะครับแต่ว่า คุณอาจจะต้อง ผมใช้คำว่ายังไงดีอ่ะคุณอาจจะต้องเปิดใจค่อนข้างเยอะ คุณอาจจะต้องทำใจค่อนข้างเยอะในการที่จะลืมเรื่องอดีตให้ได้ก่อนถ้าคุณลืมได้คุณปล่อยวางมันได้โอเคคุณกลับไปได้นะครับผมยังไงก็ตามไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ครอบครัวที่ดีนะครับเป็นไพ่บทสรุปที่สำหรับไพ่6ใบนี้ มันมีการเจริญก้าวหน้าไปถึงการแต่งงานนะครับการมั่นหมายนะครับการทำอะไรบางอย่างที่มีการถูกต้องนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันจะทำให้คุณมีความสุขในบั้นปลายด้วยนะครับต่อให้ไพ่ที่เปิดมา2ใบแรกเนี่ยมันมีความปกปิดการคดโกงการแอบซ่อนอะไรก็ตามที่คุณเคยเจอมาทำให้คุณต้องช้ำใจแต่ ในที่สุดแล้วเนี่ยคุณก็จะ เจอความรักที่ดีนะครับจะเจอความรักที่มีความสุขนะครับผม ก็ถือว่ายินดีด้วยแต่เป็นการยินดีที่จะต้องบอกว่าระมัดระวังหน่อยละกันนะครับสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่5กองที่5นะครับมาดูกองสุดท้ายครับกองที่6ครับ กองที่6เนี่ยบอกว่า โอ้เจอเรื่องราวอะไรต่างๆมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับความผิดพลาดต่างๆก็เกิดขึ้นในชีวิตมีค่อนข้างเยอะแล้วรู้แล้วว่าจะต้องทำตัวยังไงรู้แล้วว่าจะต้องอยู่ยังไงในช่วงระยะเวลานี้นะครับบางทีมันก็รู้สึกว่าโดดเดี่ยวซะเหลือเกินนะแต่ อยู่ๆนะครับ ก็มีความคิดว่า เอ๊ะ ไอ้ที่เราบอกว่าเราอยู่ได้เนี่ยเราอยู่ได้จริงหรือเปล่าหรือว่าเราคิดว่าเราจะเริ่มต้นใหม่ดีหรือเราคิดว่าเราจะ ไปหาใครที่มาใช้ชีวิตร่วมกับเราดีนะครับมันก็เกิดความลังเลว่าจะกล้ากลัวๆนั่นแหละว่าที่จะมีหรือเปล่าหรือไม่มีดีนะครับผมแต่บทสรุปแล้วเนี่ยได้ไพ่ The Magician นะครับ บอกเลยว่าไพ่ใบนี้มันคือตัวเซอร์ไพรส์ มันคือสิ่งที่ทำให้คุณประหลาดใจนะครับ ผมเคยได้ไพ่ใบนี้ตอนที่ผมโสดอยู่ <laughs> ผมบอกยกตัวอย่างเลยแล้วกัน อยู่ๆก็มีใครคนหนึ่งนะครับเข้ามาแล้วคนคนนั้นเนี่ยเป็นสเปคผมทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นคุณก็เหมือนกันนะครับคุณจะเจอใครคนหนึ่งที่เขาเป็นสเปคคุณทุกอย่างนะครับแต่ข้อเสียคือคุณจะเจอคนที่เจ้าชู้ ถ้าคุณผูกมัดเขามากถ้า คุณให้กฎเกณฑ์กับเขามากพอเขามาเป็นแฟนคุณคนคนนี้จะไม่อยู่แต่ถ้าคุณอยู่กับเขาแบบประมาณว่าไว้เนื้อเชื่อใจปล่อยบ้างโทรบ้างไม่ต้องจิกทั้งวันคนคนนี้จะอยู่คุณตลอดนะครับแต่ยังไงก็ตามไพ่ใบนี้บอกว่าคุณยังไงก็ตามปีนี้คุณจะต้องเจอคนที่ใช่คุณต้องเจอคนที่เหมือนประมาณนะเข้ามาใช้ชีวิตกับคุณเหมือนพร้อมที่จะเป็นแฟนของคุณแต่อยู่ที่ตัวคุณเองแล้วว่าคุณจะจัดการกับเขาได้หรือเปล่าเพราะคนคนนี้ค่อนข้างที่จะเอาใจยากนะครับเป็นคนที่มีบุคลิกที่ดีรูปร่างหน้าตาดีนะครับแต่บางทีก็จะมีความดื้ออยู่นะครับเขาไม่ชอบการผูกมัดนะครับเอาเป็นว่าผม เอาใจช่วยกับไพ่ชุดที่6โดยการเปิดไพ่ให้1ใบว่าคุณจะเอาเขาไว้อยู่ไหมนะครับ ดูรูปไพ่แล้วเอาอยู่ไหมอะ <laughs> สภาวะของไพ่คือการต่อสู้นะครับคือการถกเถียงเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมแจ้งไว้นะถ้าคุณอยู่เฉยๆทำตัวเหมือนประมาณว่าถ้าคุณเป็นคุณผู้หญิงที่เป็นคุณผู้หญิงที่ไม่เรื่องมาก ไม่ได้มีความผู้หญิงมากมายโอเคอยากกลับบ้านอยากกลับเวลาไหนก็กลับแล้วกันโอเคทำกับข้าวไว้ให้แล้วนะ อะไรประมาณเนี้ย ไม่ต้องไปอะไรเขามากอย่างเงี้ยเขาอยู่แต่ถ้าแบบจะกลับกี่โมงเอ้ยกลับแล้วโทรบอกด้วยนะทำไมไม่โทรบอกนู่นนี่นั่นอันนี้เขาไม่อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าในผู้หญิงทุกคนเนี่ยจะมีเซนส์นะในการที่จะดึงผู้ชายไว้นะครับว่าจะทำยังไงนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ได้ไพ่กองที่6เนี่ยนะครับก็จะมีคู่ละแต่คุณต้องจัดการให้ดีว่าคุณจะทำยังไงให้เขาอยู่กับคุณต่อไปนะครับอันนี้ก็คือไพ่ทั้งหมด6กองนะครับที่คุณเลือกไว้ว่าปีนี้คุณจะสละโสดหรือเปล่านะครับ คนที่ยังไม่มีคู่ นะ ในการทำนายเหล่านี้นะครับคือกองที่อาจจะเป็นกองที่2ที่3หรืออะไรก็ว่าไปนะครับ3 3มีคู่สินะครับหรือที่ยังมีคู่และมีปัญหาอยู่เดี๋ยวผมจะทำนายแบบราศีให้ดูนะครับมานั้นเป็นทางการขึ้นมานิดนึงแต่เนี้ยอยากให้คุณเป็นคนเลือกไพ่เอง นะครับว่าดวงคุณจะเป็นยังไงเดี๋ยวพอเราไปดูแบบราศีเนี่ยเราก็จะรู้ว่าคุณเนี่ยจะมีคู่ตามดวงชะตาพื้นดวงคุณหรือเปล่านะครับยังไงก็ตามเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับที่ยังไม่มีความรักนะแต่ไม่เป็นไรก็รักตัวเองไว้ก่อนนะครับสักวันหนึ่งนะครับถ้ามันช้าไม่เป็นไรแต่ถ้ามันเร็วแล้วเราเจอคนที่ไม่ใช่มันก็เสียเวลาเราเปล่านะครับแต่ถ้ามันช้าแล้วเจอคนที่ใช่นะครับยังไงมันก็มีความมั่นคงในชีวิตมากกว่านะครับเป็นกำลังใจให้นะครับรักตัวเองมากๆนะครับกอดตัวเองเข้าไว้นะครับแล้วสุดท้ายวันหนึ่งเราก็จะมีความรักที่ดีเข้ามานะครับฝากกดไลค์นะครับคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ การพยากรณ์เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ถ้าข้อไหนดีเก็บไว้เป็นกำลังใจ ถ้าสิ่งไหนไม่ดีเก็บไว้เตือนตัวเองในการดำเนินชีวิตโดยไม่ประมาทนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe ไม่ยากเลย แชร์ต่อไปให้เพื่อนๆได้รู้ ขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆความเห็นเราสัญญาจะทำให้เคยยินรักมันวัน